สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องประจำวัน วันเสาร์นะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะวันเสาร์พี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่จิตขึ้นไลฟ์สดนะพี่น้อง แต่ก็ตกเวทีเนาะเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังเว้าม่วน กำลังเว้าม่วนอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี้ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเนาะ พี่ๆของบ่จิต กำลังเว้าม่วนพี่น้องว่าไปว่ามาเน็ตเมิดพี่น้อง <laughs> เน็ตเมิดเน็ตเมิดไวจิตขึ้นเติม เพราะว่า อันนั้น มันเมิดไวส่วนนี้พี่น้องเอ้ย กำลังเว้าม่วนเพิ่นเน็ตตัดไปพี่น้องบ่ทันลำทันลาพี่ทันลาน้องเลยก็เลยว่า เฮ็ดให้บ่จิตตกหานตกเวทีนะเมื่อคืนนี้พี่น้องเนาะ จึงได้ก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อเมื่อคืนนี้บ่จิตไลฟ์สด ตกเวที มื้อนี้บ่จิตก็มาเฮ็ดคลิป ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ที่ หอพักคือเก่าพี่น้อง ทางหลังเป็นกกมะขามแปรเด้อพี่น้องเห็นบ่ บ่จิตบ้านบ่จิตเอิ้นกกมะขามแปรพี่น้อง ทางหลัง นั่งอยู่ที่ห่มกกสามสามนี่พี่น้องเอ้ยอากาศร้อน นอนอยู่ห้องก็เปิดพัดลมก็ยังร้อนอยู่พี่น้องต้องได้มานั่งอยู่ที่ร่มไม้ร่มตอกแบบนี้พี่น้อง นั่งอยู่ห่มต้นไม้ที่ถือว่าเย็นๆนี่พี่น้องเอ้ยถือว่าเย็นแน่ไคแน่พี่น้อง บ่ได้ปานใด บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องเอ้ย มานั่งเฮ็ดคลิปอยู่ที่ห่มสามสาไปแล้วพี่น้อง มันก็เก็บภาพบรรยากาศ แบบชิลๆคือเก่าพี่น้องมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ได้เบิ่งพี่น้องเนาะอยู่ที่ตัวห่มต้นสามสาพี่น้อง คอนเทนต์บ่จิตกับชีวิตแบบบ้านๆเลยพี่น้องชีวิตประจำบ้านไลฟ์สไตล์ของบ่จิต ไลฟ์สไตล์พี่น้องเวลาบ่จิตจะมีอ่า แผนใหม่แบบใดก็ฟังเบิ่งนะพี่น้องเนาะบ่จิตจะเปลี่ยนคอนเทนต์แบบใดแบบใดถ้าว่า อ่าคิดออกพี่น้องว่าง่ายๆซะแล้วแต่คิดออกคิดออกแบบใดบ่จิตจะเฮ็ดคอนเทนต์แบบนั้นพี่น้อง แต่มื้อนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบว่า ออกมา เว้าจาทักทายเนาะพี่ๆน้องๆชาว YouTube ของพวกเรานั่นเองนะพี่น้องเนาะ ได้ก็ฝากเลยพี่น้องเด้อสวัสดีตาม ช่องของบัญชีให้แน่ สายลมถิ่นเซโนพี่น้องสายลมถิ่นเซโน ช่อง YouTube ของ ไอ้หนุ่มเซโนพี่น้องไอ้หนุ่มเซโนแห่งแขวงสวรรณเขต บ้านเฮานั่นเองพี่น้องสปปลาวพี่น้องเด้อเพื่อนบ้าน บอกว่า จะอยู่ ต่างประเทศเนาะอยู่ที่ประเทศลาวเฮาหรือว่าประเทศ ต่างประเทศหรือว่าอยู่ทั่วโลกนะพี่น้องเนาะว่าง่ายๆซะเพื่อนบ้าน พี่ๆน้องๆ พี่น้องชาวฝั่งไทยก็คือฝั่งลาวนั่นเองนะพี่น้องเนาะเพื่อนสุขุทุกคนนะพี่น้องเด้อ อาทิตย์ขอทักทายสวัสดีประจำวันนะพี่น้องเนาะวันเสาร์ มันนี้ก็มีเฮ็ดคลิปสั้นพี่น้องบ่ยาวพี่น้องลงประจำวันให้ประจิตให้มี การเคลื่อนไหวประจำวันนะพี่น้องเนาะประจิตจะลงคลิปทุกวันทุกวันพี่น้อง มานี่ประจิตก็จะที่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องบ่ว่าหลาย ว้าว จากสองนาทีสามนาทีมีนี้นะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากให้พี่น้องช่วยติดตามช่องของประจิตนี่ได้พี่น้องเด้อ สายลมถิ่นเซโนพี่น้องสายลมถิ่นเซโน มาพี่น้องบรรยากาศทางหลัง ต้นสามสาต้นสามสา อ่ะบัดนี้จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย